ว่าคดีอาจารย์เนี่ย คนที่เกี่ยวข้องที่จะมาฟ้องร้องอาจารย์เรื่องล้มละลายเนี่ย เขาเนี่ยมีโทรไปที่กรมบังคับคดีด้วยนะ ไปขู่เจ้าหน้าที่ที่จปท.เรื่องอาจารย์ ว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเข้าไปตรวจสอบถ้าไม่ทำจริงไม่ทำถูกต้องจริงนะ เขาจะร้องเรียนไปที่จปท.ให้ล้มกันระเนระนาดไปหมดโอ้โหความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายจะเอาขนาดนั้นนะ ทนายชื่อดังนี่แหละโทรไปขู่ถึง2 ครั้ง โทรไปขู่อาจารย์เงียบไม่พูดเรื่องนี้เลยนะเพราะจะรอให้ทุกอย่างมันปลดหมดแล้วค่อยพูด วันนี้พูดแล้วเนี่ย แต่ไม่บอกนะว่าใครไม่เอ่ยชื่อ แต่ก็คงรู้แหละมั้งก็มีคนเดียวนะ <laughs> เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย อาจารย์เนี่ยก็รอจนวันนี้ก็พูดออกมา สุดท้ายแล้วอาจารย์เนี่ยเอาความจริงเนี่ยเป็นเครื่องทนต่อการพิสูจน์ สุดท้าย คนที่พยายามจะใส่ร้ายป้ายสีเราพยายามบอกว่าเราฉ้อโกงนั่งหนีนี่อย่างนั้นอย่างนี้วันนี้ทำให้เห็นแล้วว่าเราไม่หนีเราจ่ายเงินครบทุกบาททุกสตางค์เราปลดจากคดีล้มละลายได้แล้วในวันนี้เราเอามาเปิดเผยว่าคนที่เคยไม่ดีมาก่อนคนที่เคยล้มเหลวในการใช้ชีวิตมาก่อนแต่ปัจจุบันสามารถประสบความสำเร็จได้ ด้วยการกระทำอันบริสุทธิ์บริบูรณ์ สิ่งที่เขาเคยล้มเหลวผิดพลาดผิดหวังในชีวิตแต่ปัจจุบันเพราะธรรมะฉุดเขาขึ้นมา สิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีมาก่อนแต่ปัจจุบันการกระทำของเขาทางกายวาจาใจโดยอาศัยหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นตัวดึงเขาขึ้นมาจากปากเหวนรกนั้น จนที่สุดเขาสามารถแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ คำถามคือไม่ว่าเราจะไม่ดีแค่ไหน เราจะเป็นคนเลวคนชั่วขนาดไหนแต่ในวันนี้ถ้าเราเลือกในการจะเดินตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าในวันนี้เราจะเปลี่ยนแปลงความเห็นผิดของตัวเองได้ ในวันนี้เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้ในวันนี้เราจะแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแล้วจะไม่หวนกลับลงสู่ที่ต่ำที่เป็นลักษณะนิสัยแบบต่ำช้าที่เราเคยทำมาในตลอดชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทั้งหมด คำถามคือเราเปิดใจ ในการยอมรับฟังธรรมะพุทธเจ้าแล้วนำธรรมะนี้น้อมนำเข้าไปปฏิบัติที่ตัวเองได้แล้วหรือยัง